แนะนำวิธีจัด deck Beyblade ที่ balance ระหว่างความชอบและคุณภาพเอาไปแข่งก็อุ่นใจเอามาเล่นเบียวๆก็ตอบโจทย์ใครยังหาวิธีจัด deck ไม่ได้ลองเอาคลิปนี้ไปลองจัดกันดูนะจ๊ะมือใหม่ใช้ได้ดีมากๆเลยไป สำหรับ Beyblade ตัวแรกนะครับเราอยากให้เลือกเป็นตัวที่เรารู้สึกว่าเราชอบมันนะชอบก่อนนะแล้วก็เล่นแล้วรู้สึกว่ามั่นใจโดยผลตอบรับหรือว่าความคาดหวังอะมันจะทำแต้มได้หรือไม่ได้อันเนี้ยไม่ต้องไม่สนใจมากแต่ให้มันมีประสิทธิภาพแบบพอประมาณที่เราพอจะรับผลมันได้อันเนี้ยให้เลือกเป็น Beyblade ตัวแรกอย่างเราชอบดันบัสเตอร์อย่างนี้ใช่ไหมเราชอบตัวรูปทรงมันแล้วเราก็หาวิธีเล่นมันจนแบบพอเล่นได้พอสู้กับ meta ได้อันเนี้ยอยากให้เลือกเป็นตัวแรกและตัวที่สองที่จะเอาเข้า deck นะครับเราแนะนำให้เป็น Beyblade ที่เน้น save หนึ่งแต้มนะครับคือเวลาตัวแรกเราทำแต้มได้หรือว่าเราเสียแต้มเงี้ยเราอาจจะทำแต้มได้สองแต้มหรือสามแต้มหรือว่าเสียแต้มนะครับตัวที่สองของเราเนี่ยจะเป็นตัวที่ save แต้มให้เราให้เราโดนนำไปก่อนนะครับเราสามารถ save ได้แต้มหนึ่งเราจะดึงกระแสเกมกลับมาได้เน้นตัวที่แบบประมาณว่าเก็บแต้มได้ชัวร์ๆไม่ว่าจะเป็นดากูนอีหรือว่าวิสาดลอตหรือว่าล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นเพกาซัสบลัสใส่ W นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว top สามเนี่ยนะที่จะเก็บแต้มเดียวได้ชัวร์มากๆส่วนตัวสุดท้ายนะครับไม่ต้องคิดอะไรมาก meta เลยจ้ะเอา meta เข้า deck สักตัวหนึ่งอะอย่างน้อยนะตัว meta เนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราอุ่นใจว่าเรามี Beyblade ที่มีประสิทธิภาพพอที่จะสู้กับทุกเบตัวอื่นได้นะครับอ่ะอย่าหยิบฉลามมาตอนนี้เพราะว่าทุกคนก็ต้องมีฉลามใช่ไหมเราก็จะเอาเข้า deck เป็นตัวที่สามแน่ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ deck ที่สมดุลระหว่างความชอบแล้วก็ประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าเรามี Beyblade ที่มีทั้งความชอบของเราแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยตัวหนึ่งแต้มเอาไว้ save แต้มนะครับเวลาแข่งขันเวลาเราโดนนำหรือว่าเรานำเขาไปก่อนเราต้องการตัวปิดแต้มแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเลือก meta เข้า deck เลยเพื่อเป็นการ balance กันระหว่างคุณภาพและความชอบนะครับก็ถ้าใครยังไม่มีไอเดียในการจัด deck Beyblade แล้วครับหรือว่าไม่รู้ว่ามีวิธีการจัดยังไงก็ลองเอาวิธีการจัด deck แบบนี้ไปใช้กันได้นะครับผมบอกเลยว่าได้ทั้งสนุกแล้วก็มีคุณภาพในการแข่งขันด้วย ว้าว